รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ นี่คือรายการ showlive5 นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาแข่งขันอะไรกันเลยนะครับ
กติกาก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้ 600 บาทด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
ด้วยพา
ท่านผู้ชมครับ
ไปเที่ยว
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปเลย
พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงอาสาพาเฮครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
เชนครับโอเว่นครับ
เชนครับ
โดนัทค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักร2ครับ ใช่ครับ ก็ที่นี่นะครับก็จะมีครบเลยครับนี่ก็มีเหมือนทุกอย่างศูนย์รวมของใช้ต่างๆครับ ใช่ครับ
ว่าแต่จะคบกับใคร ว่าแต่จะคบกับใครครับ
ทุกอย่างมั้ง
อ๋อคิดว่าคบกับผู้หญิง
ทุกสไตล์เลย
ทุกสไตล์
ใช่ครับ
อ๋อผู้หญิงทุกสไตล์ไป
อ้าวร้านนี้ก็มีแต่เสื้อสวยๆนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วนี่เสื้ออะไรล่ะเนี่ย
ลายคิตตี้ครับ
ครับ
120 บาท
ใช่ครับพูดถึงว่าถูกมากเลยครับ มีทั้งเสื้อผู้หญิงทั้งเสื้อผู้ชายเลยนะครับ
คิตตี้เป็นนักบาส
ครับ ใช่ครับ ครับแล้วเท่านี้ก็ยังไม่หมดนะครับ
ใช่ครับ
ตลาดนี้มันเหมือนกว้างใหญ่นะครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเรา4คนแล้วนะครับ
ผมเคนครับ
ผมโอเว่นครับ
ผมเชนครับ
โดนัทค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เช้าเนี้ยอะไรก็ทำลายความสุขไม่ได้ ใหม่ Pepper Chicken McMuffin ไก่ pepper รสเยี่ยม ว้าว พร้อมแป้งมัฟฟินสูตรพิเศษ สุดคุ้มเพียง 45 บาท ที่แมคโดนัลล์
17 11
หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ 3 กันยายนเนี้ยน่าดูมากจริง ๆ
วันนี้เรามาดูกันว่าวัยรุ่นดื่มเอสแล้วเขาชอบกันขนาดไหน
รักเลยครับ
รักเนี่ยรักมากขนาดไหน
ก็ขนาด อยากอยู่กับเอสไปตลอดชีวิต เอสคือสิ่งที่ใช่ สำหรับผม
อย่าเวอร์ แค่บอกว่ารักก็เชื่อแล้ว ก็เอสโคล่าใครลองก็รักเวอร์ทั้งนั้น
ขอขอบคุณ บริษัทเซนจูรี่อาร์จำกัดที่ปรึกษาทางด้านการเงินการลงทุน บริษัท IPM Technovation จำกัด ผู้ติดตั้งกล้องวงจรปิดชั้นนำมากกว่า 20 ปี ชะเอมเวดดิ้งแอนด์ออร์แกไนเซอร์ ร้านอาหารครัวฟ้าลั่น เสื้อผ้าเด็กมารีนา วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตลาดนัดเสาร์อาทิตย์คลองถมมีนบุรีครับ
นี่มี ร้านนี้ขายอะไรบ้างครับ
ขายเครื่องเขียนขาย gift shop ขายภาชนะค่ะ
ครับ แล้วมีของเล่นไหมอะครับ
มีค่ะมีของเล่นอยู่ด้านนู้นนะคะ
แล้ววันหนึ่งได้ประมาณกี่บาทเหรอครับ
หลายบาทค่ะ
ลูกค้ามาแบบว่าประมาณกี่คนนะครับ
เยอะค่ะ มาตลอดมาเรื่อยๆค่ะ
แล้ว เปิดวันไหนมั่งอะครับ
ตรงนี้ตลาดเปิดท้ายนะคะ มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะมีตั้งแต่ตอนเช้ามืดจนถึงมืดนะคะแล้วแต่แม่ค้าจะเก็บอะค่ะ
แล้วอะไรขายดีสุดอะครับ
มี 2 วัน ไม่ได้ขายของดีที่สุดนะคะ เครื่องเขียนค่ะ ของเล่นเด็ก
แล้วมีแบบว่าใครที่แบบว่ามาซื้อ ที่แบบว่าเป็นคุณครูมาซื้อของ
นี่ค่ะ ก็มีไปแจกตอนวันเด็ก แจกปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดเป็นพวกผ้าเช็ดหน้านี่เป็นรูปภาพหรือว่าเป็นสีธรรมดาครับ
ก็มีหลายแบบค่ะ มีพวกลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ แล้วก็ภาชนะลายการ์ตูนภาชนะลาย หลาย ๆ อย่างอะค่ะ มีหลายแบบ
นี่ก็ผ้าเช็ดหน้า
ภาชนะค่ะเป็นเนื้อนาโนซับน้ำดีนิ่มค่ะ
น่ารัก
เด็กหน้าร้อนซับดีค่ะ
เหรอครับ แต่ผมไม่มีลูกผมก็ซื้อไปไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีลูกครับ
เอาไม่มีลูกใช้เองได้ค่ะ
ไม่มีลูกไม่มีลูกก็ซื้อไปใช้เองได้นะครับ น้องเควินนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผ้าอ้อม อันนี้ผ้าเช็ดหน้านะ
ครับ
ผืนละ10 บาทค่ะ
10 บาท
เอาลายเท่เลย
งั้นหนูขอเอาอันนี้ก็แล้วกันเอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ อันนี้39 3ผืน100ราคาไม่เท่ากันค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นผ้าโพกหัวโพกคอได้ค่ะเนี่ยค่ะ แต่งคาวบอย
อ๋อครับ
พ่อครับ ตอนอากาศเย็นหรืออากาศร้อนไหนขายได้ดีกว่ากันเหรอครับ
ขายได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ไหนขายได้ดีกว่ากันอากาศเย็น
เท่ากัน
มันแล้วแต่ลูกเพราะว่ามันจะมีหลายหลายแบบแล้วแต่ลูกค้าเนาะเพราะว่าที่นี่ก็จะขายพวกของเด็กอะเยอะอะค่ะ พวกเครื่องเขียนพวกของเล่นอะไรเยอะค่ะ
อ๋อ
ป้าแล้วอากาศร้อนอย่างนี้ป้าสู้
งั้นหนูซื้อผ้าเช็ดหน้าด้วย
สู้ค่ะ เพื่อลูกค่ะลูก
พี่แม่ค้าคนสวยคนนี้นะครับตะโกนออกมาลั่นเลยนะครับว่าสู้เพื่อลูกครับคุณผู้ชม
5ค่ะ
อันนี้
เอาหรอป้าคิดให้30 บาทแล้วกัน
ครับขอบคุณคร
ผืนั
บ
แบบนี้ละเท่าไหร่เหรอ
อันนี้ 59ครับ มันจะเป็นลายลิขสิทธิ์
คุณผู้ชมครับความหล่อนี่มีสิทธิพิเศษจริงๆครับลดราคาอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้นะครับที่ผมเลยไม่มีรถนะครับ
ซื้อด้วย
เอาละครับเมื่อเควินซื้อนะครับเบนก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับซื้อไปด้วยกันอีกผืนหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม
30 40 บาทนะ
30 บาท
นี่ครับ
โอ้โทษลูกขอโทษ
ครับ
ครับขอดูหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับอยากได้ของถูกทุกเวลานะครับเรียกได้ว่าราคาถูกใจสินค้าราคาถูกด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องที่ตลาดนัดคลองถมมีนบุรีนะครับคุณผู้ชม
เอาอันนี้ได้ไหมครับ
ใส่รวมกันหรือแยก
แยก
และตอนนี้นะครับทั้งเบนและเควินนะครับก็ได้ตัดสินใจซื้อผ้าเช็ดหน้าเท่ๆนะครับของพี่แม่ค้าท่านนี้นะครับรวมทั้งสองคนใช้เงินไปแล้ว60 บาทครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่คือร้านเฉาก๊วยที่อร่อยที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับอร่อย
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านเฉาก๊วยนมสดนะครับเรียกได้ว่ามีทั้งสูตรโบราณและก็สูตรสมัยใหม่ใส่นมนะครับเดี๋ยวพิธีกรของเราจะพาไปชิมกันนะครับว่าเป็นอย่างไร
อันนี้เฉาก๊วยนมสด
เบนชิม
เพราะว่าถ้าเกิดกินอีกทีนึงมันจะคนละรสเลย เดี๋ยวลองชิมดู
ร้านเฉาก๊วยร้านนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมีทั้งสูตรดั้งเดิมแล้วก็สูตรนมสดนะครับใครอยากจะลองมาชิมนะครับก็แวะมาได้ที่ตลาดมีนบุรีครับผม และทั้ง3คนนะครับก็ได้ซื้อเฉาก๊วยนมสดไปทั้งหมด50 บาทครับ
ใส่ถ้วยตักกินเหรอ
เฉาก๊วยตัก
ไม่มีร้านเราแบบดูดกินเลยง่ายกว่าตักมันเมื่อยไงเมื่อยมือไงเอาแบบดูด
หมดยุคไปแล้วตัก
หมดยุคแล้วหมดยุคแล้ว
ครับ
เฉาก๊วยตลาดมีนนะครับ
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดแล้ว
สำหรับเบรกแรกนะครับเด็กๆใช้ตังไปแล้ว110 บาทครับเหลือสตางค์ทั้งสิ้น490 บาทครับ พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงอาสาพาเฮครับ
สวัสดีครับผมว่านครับ
สวัสดีครับ ผมจำครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักร2มีนบุรีครับ
ครับแล้ววันนี้เรามาดูอะไรกันครับ
เราจะไปดูต้นไม้ครับ
ครับเขาว่ากันว่าที่นี่ต้นไม้เยอะนะครับเยอะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับไปกันเลยเพื่อน
ไป
เราไปกันเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เราดูต้นไม้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูข้างหลังเลยครับนี่คือต้นไม้สำเร็จรูปนะครับสำหรับคนที่อยากปลูกสวนแต่ไม่มีเวลานะครับก็สามารถซื้ออันนี้ไปปลูกได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นด้านเมล็ดพันธุ์พืชนะครับมีอุปกรณ์ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งฝักบัวนะครับ
มีหลายขนาดด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
จำชอบขนาดไหนครับ
อันใหญ่เดียวครับ
ใช่ครับอันใหญ่ดีกว่านะครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรครับจำ
ที่ฉีดน้ำหรือเปล่าครับ
อ๋อน่าจะเป็นที่ฉีดน้ำนะครับไม่ก็ที่ดูดน้ำเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
อ๋อถือว่าดีตรงนี้ฝั่งนี้คืออะไรอะครับจำ
มีปุ๋ยแล้วก็มี ที่รดน้ำด้วยนะครับ
อ๋อโอ้โหถือว่าที่นี่ดีนะครับ
ครับ ครับ
มีอุปกรณ์หลายอย่างเลยครับ
ครับ
มีแล้วบ้านจำเลี้ยงปลาปะครับ
ไม่ครับ
อ๋อแต่บ้านผมเลี้ยงปลาผมซื้อไปสักแท่งดีกว่า
ครับ
น่าจะดี มีทั้งที่ตักดินนะครับ จำชอบตักดินไหมครับ
ชอบครับ
อ๋อโหสาธิตหน่อยครับ
ครับตักนี่ครับ
<laughs> เวลาตักดินตักไงครับ
นี่ครับตัก
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ถือว่าดีครับ ครับโอ้โหมีทั้งถุงมือเมล็ดพันธุ์พืชแล้วจำชอบเมล็ดพันธุ์พืชยังไงครับ
ชอบปลูกผักเอาไปกินเองที่บ้านครับ
ที่ อ๋อชอบไม่ชอบพวกผลไม้อะครับ
ไม่ครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วชอบกินผักอะไรที่สุดอะครับ
ชอบกินพวกมะเขืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันอร่อยดีนะครับ
ครับ
เวลาไปกินอะไรก็กินมะเขือเทศ ถือว่าดีอร่อยเราก็ไปชมอะไรต่างๆกันเลยดีกว่าไป ที่ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
โอ้ต้นกระบองเพชร สวยมากเลย นี่นะครับท่านผู้ชมต้นกระบองเพชรนะครับมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับมันสามารถดูดซับรังสีได้นะครับถ้าสมมติว่าใครอ่ะอยู่หน้าคอมนานๆนะครับซื้อไปเลยครับ ชอบมันสิครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมมาซื้อที่จตุจักรมีนบุรี2นะครับแล้วจำที่บ้านจำมีต้นกระบองเพชรไหมครับ
ไม่มีเลยครับผมว่าต้องซื้อไปบ้างนะครับเนี่ย
ใช่ต้องจัดหน่อยละแล้วชอบลายไหนครับ
เอาต้นนี้ครับใหญ่ดีครับ
อ๋อสวยด้วยนะครับส่วนตัวผมชอบอันนี้มากกว่ารู้สึกมันสวยมากกว่านะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ช่วงเวลาอาสาพาเฮก็จบแล้วนะครับว่านและจ๊าบ
ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ไปกันเถอะ ไป
เช้าเนี้ยอะไรก็ทำลายความสุขไม่ได้ ใหม่ Pepper Chicken McMuffin ไก่ pepper รสเยี่ยม ว้าว พร้อมแป้งมัฟฟินสูตรพิเศษ สุดคุ้มเพียง 45 บาทที่แมคโดนัลล์
17 11
หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ 3 กันยายนเนี้ยน่าดูมากจริง
ๆ วันนี้เรามาดูกันว่าวัยรุ่นดื่มเอสแล้วเขาชอบกันขนาดไหน
รักเลยครับ
รักเนี่ยรักมากขนาดไหน
ก็ขนาด อยากอยู่กับเอสไปตลอดชีวิต เอสคือสิ่งที่ใช่ สำหรับผม
อย่าเวอร์ แค่บอกว่ารักก็เชื่อแล้ว ก็เอสโคล่าใครลองก็รักเวอร์ทั้งนั้น
ขอขอบคุณ บริษัทเซนจูรี่อาร์จำกัดที่ปรึกษาทางด้านการเงินการลงทุน บริษัท IPM Technovation จำกัด ผู้ติดตั้งกล้องวงจรปิดชั้นนำมากกว่า 20 ปี ชะเอมเวดดิ้งแอนด์ออแกไนเซอร์ ร้านอาหารครัวฟ้าลั่น เสื้อผ้าเด็กมารีนา เรามาลุยกันต่อที่ตลาดนัดเสาร์อาทิตย์มีนบุรีครับ
เนี่ยครับก็คือ
ร้านวอฟเฟิลที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วนะครับ
ในโลก ใช่ครับ งั้นเราจะมาซื้อเพื่อพิสูจน์ให้ดูนะครับ
อ๋อมีไส้ครีมช็อกโกแลตลูกเกดเม็ดมะม่วงแล้วก็ธรรมดาค่ะ
ช็อกโกแลต
เอาไส้อะไรดีคะ
แล้วไส้อะไรอร่อยที่สุดเหรอครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
ช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
ช็อกโกแลตค่ะ
แล้วมีไหมครับ
เอาช็อกโกแลตก็ได้
ช็อกโกแลตมีค่ะ
เหรอครับ
มีเหลือกี่อันนะครับ
ช็อกโกแลตเหลือ4ชิ้นค่ะ
เอา ชิ้นหนึ่งก็แล้วกันครับ
ได้ชิ้นหนึ่งก็ขายค่ะ16 บาทค่ะ
งั้นเอา2ชิ้นเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
จ่ายให้ด้วยนะ
16
สามชิ้น 42 ไหม
หนูไม่รับ 3 ชิ้น42 บาทค่ะ
ลดไป6 บาท
นะคะ
นี่ครับ
แล้วป้าครับ แล้วป้าทำเองใช่ไหมครับหรือว่าสั่งเอาครับ
อ๋อของบริษัทค่ะป้ามาทำเอง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วต้องมีแบบว่าอะไรบ้างอะครับ ที่จะแบบว่า ทำได้ต้องมีแป้ง
แป้งค่ะแป้งแล้วก็ไส้ขนมเขาจะส่งมาให้เราแล้วเราก็มาปั้น
ครับ
ชั่งน้ำหนัก
เขามาส่งให้เราทำเองเหรอ
ใช่มาส่งให้ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ หนูรับ 3ชิ้น
แล้ว
อัน
ไหมคะ
ทำไมมีลูกเกดบ้างอะครับ
อ๋ออันนี้คือลูกเกด แล้วก็เม็ดมะม่วงธรรมดาค่ะไส้ครีมช็อกโกแลต
อันนึงทำประมาณกี่นาทีอะครับ
อันหนึ่งประมาณ3 นาทีค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดทำหมดนี่2 ชั่วโมงกว่าเหรอครับ
ไม่ถึงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงครับ
แป๊บเดียวค่ะไม่ถึง
แป๊บเดียว
อ๋อครับ
จ้ะ
งั้น
ปั้นเอาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกี่ชิ้นคะ
ลูกเกดใส่แล้วก็เอาไปอบ
ได้
เอา2 ชิ้นดีกว่าครับ
ชิ้นหนูไม่รับสามชิ้นอ่ะสามชิ้นก็ได้ป้าเอาแค่40ลดให้หนู2 บาท
โอเคครับ
ค่ะ
แหมคุณผู้ชมครับความหล่อมีผลกับการตลาดอีกแล้วนะครับจาก42เหลือ40บาทด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทั้งเควินและก็เบนนะครับยืนทดลองรสชาติวัฟเฟิลกันอย่างอร็ดอร่อยเลยนะครับดูเหมือนไม่ใช่เป็นการชิมแล้วนะครับกินกันจริงๆจังๆเลยครับคุณผู้ชม
รสชาติคล้ายๆแป้งหวาน แต่มีช็อกโกแลต
เอาละครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสนุกสนานอิ่มอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับกับ3พิธีกรวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเควินนะครับแอบไปซื้อเข็มขัดคนเดียว
เราก็อยู่ที่ร้านค้านะครับนี่ก็คือร้านขายนาฬิกานะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีตังค์ซื้อนะครับและ เราก็จะไปสำรวจตลาดก่อนนะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าซอยเนี่ยครับมีขายเสื้อผ้าถูกๆตั้งแต่ต้นซอยนี้ไปถึงซอยนู้นครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีที่ไปเที่ยวนะครับท่านผู้ชมก็มาตลาดนัดมีนบุรีได้นะครับและก็มีของถูกแล้วก็มีของสีสันให้ท่านผู้ชมดูได้ด้วยครับ ผมเพิ่งไปช้อปปิ้งซื้อเข็มขัดมาได้ นี่ครับ รายละเอียด ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยาก
แล้วเควินนะครับก็ซื้อเข็มขัดไปอีก1เส้นนะครับ100 บาทนะครับ
เข็มขัดเนี่ยครับเส้นหนึ่ง แต่มันยาวเกินไปนะครับผมใส่ไม่ได้มันหลวม แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้เข็มขัดแบบนี้นะครับต้องมาซื้อร้านนี้เลยครับ
และถัดจากร้านเข็มขัดนะครับก็เป็นร้านรองเท้ามือสองนะครับที่เรียกได้ว่ากองกันอย่างมากมายมหาศาลนะครับเพียงคู่ละ100 บาทถึง199 บาทครับ
ที่นี่นะครับก็คือที่ต่อรถกันนะครับแล้วเขาก็จะขึ้นลงรถกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านผู้ชม เดินหรือว่าขี่รถมาง่ายขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเด็กๆใช้งบประมาณในการเที่ยวไปทั้งหมด250 บาทครับ พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงอาสาพาเฮครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักร Second มีนบุรี2ค่ะ
ช่วงที่แล้วนะคะ เราก็พาทุกท่านไปชมความสวยงามของต้นไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปดูแฟชั่นเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่ เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องแต่งตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
แต่ผมเป็นผู้ชายอยู่คนนึงครับ
โอ้ไม่เป็นไรมาจ่ายให้ก่อนไง
ไม่เป็นไร มาจ่ายให้เรา
ไม่เอาอ่ะไม่มีเงิน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
จ่ายมาเหอะนะ
เอาแบบนี้ดีกว่าเราไปแบบไปชมเสื้อผ้าเลย
ไป ไป
ไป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 เลยไป ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงเสื้อผ้านะคะ
เจอสะพาน
ดูสิคะมีแต่ของสวยๆเลยค่ะ59 บาท
ใช่ แล้วแบบ
159 บาทนะคะแบบนี้เราต้องมาถามื้แล้วนะคะ
ก็คือเส อสวยมากใช่ไหม
ใช่เราต้องมาถามแม่ค้าแล้วนะคะว่าขายยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ
ตามมาเลยค่ะ
ไปดูเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
59 2 ตัว 100ค่ะ
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
คือว่าขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
แล้ว มีกางเกงผู้ชายหรือผู้หญิงมั่ง
ผู้หญิงผู้ชายมีค่ะ
มีหมดเลยเหรอคะ
มีหมดเลยค่ะ
แล้วทำไมราคาถึงถูกแล้วก็สวยจังเลยคะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
โอ้เศรษฐกิจ
ค่ะก็เลยขายราคานี้
แล้วปกติ
กำไรนิดหน่อยพออยู่ได้
แล้วปกติ
แล้วงี้
แบบไหนคะแบบที่ขายได้ดีสุดอะคะ
ก็ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
จ้ะขายดีทุกอย่าง
ขายอะไรมั่งเหรอ
มีเสื้อเชิ้ต กางเกง59 2 ตัว 100
อ๋อแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายแฟชั่นทั่วๆไปก็มีค่ะน้องๆขาย
แล้ววันไหนมากคะที่แบบจะแบบ ขายได้ วันไหนอะคะแบบขายได้ดีสุดแค่เสาร์
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ก็อันนี้คือจะ
อาทิตย์เหรอคะ
เสาร์อาทิตย์ขายใช่ค่ะ
ขายดีใช่ไหมคะ
มาทุกวันเลยเปล่าคะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันแล้ววันไหนคนเยอะสุดคะ
เสาร์อาทิตย์นี่แหละแต่ส่วนมากจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จะน้อย
อ๋อ
ก็คือจะเป็นพวกวันหยุดที่จะมาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลยอ่ะ
ใช่อย่างนี้เราน่าจะเดินดูเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกจุดหนึ่งของตลาดค่ะ
ใช่ครับ
มีครบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่
แบบว่า
ข้างหน้า
รองเท้าข้างหน้า ข้างหลังเสื้อผ้าข้างๆข้าวโพด
หลังเสื้อผ้าข้างๆข้าวโพดข้างนี้ปลาทูค่ะก็ที่นี่ก็จะมีทุกอย่างครบหมดเลยมาที่นี่ก็
ฝั่งนี้ปลาทูค่ะ ใช่เลย ถือว่ามาคือแบบพลาดมากเลยค่ะ
ใช่
สวัสดีครับ
อ้าวอ้าว
อ้าวเทน สวัสดี
สวัสดี
ดีวันดีวันดี
มาทำอะไรเนี่ย
มาเที่ยวอ่ะ
หลา
โอ้โห แล้วจะมาซื้ออะไรอ่ะ
แฟชั่นเสื้อผ้าของกิน
ไม่รู้ว่าก็มาเดินเที่ยวเพราะเห็นว่าที่นี่ก็มีอะไรเยอะอยู่
รู้ใช่ไหมอ่ะ
ก็เลยมาใช่ไหม
รู้ใช่ไหม
ใช่งั้นเอาแบบนี้ไหมเราก็แบบไปเดินดูของกันไหมเทนเผื่ออยู่เจออะไรแบบที่อยู่ชอบก็ซื้อเลยอ่ะ
เออ ชอบมากใช่ปะ
ไปไปไปแล้วไปไป
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
พี่ขายอะไรครับ
ขายรองเท้าค่ะ
กี่บาทเหรอครับ
69 บาทค่ะ
โอ้69 บาทดู
ราคาเดียวเลย
ใช่ นี่มันสวยมากทำไมขาย ถูกจังอ่ะ
มันสวยอ่ะ
งานค่ะ
อ๋อ
ครับแล้ว
ก็รับไปขายทอดอย่างเงี้ย
สุดยอดเลยค่ะ
นี่คู่นี้ก็สวยดีนะ
เขาขายในของสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้วคู่แบบนี้ก็69 บาทด้วยเหรอคะ
ก็คือทุกคู่เลยใช่ไหมคะ
69 บาทสุดยอด มีแบบทุกสไตล์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะจะเป็นแบบ
สไตล์ฮิปฮอปฮิปฮอปพี่นี่ขายประมาณแบบ วันหนึ่งขายได้เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ ถ้าวันธรรมดาพี่ก็ลงประมาณ2ที่ ถ้าวันเสาร์พี่จะลงตั้งแต่เช้า เย็นพี่ก็ออกไปขายด้านนอกอีกที่หนึ่ง
โอ้โหพี่แล้วก็เหนื่อยเลยสิคะ
แล้วร้านนี่ขายมานานยังอะครับ
นานแล้วค่ะ
ประมาณกี่ปีโอ้โห
แต่
รวยแล้ว
ลูกค้าประจำเยอะ
ครับ
พนักงานเยอะจ้ะ
แล้ว
อันนี้เป็นรองเท้าเด็กด้วยใช่ไหมคะ
เด็กด้วยค่ะ แล้วแต่บางรอบ
เด็ก
ของเด็กกี่บาทด้วย
ราคาเท่ากันไงที่เขาบอกอ่ะ
สไตล์เดียวกันคือราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละแบบ
ใช่แบบ
สุดยอด
แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็จะมาหมุนเวียนไปอะไรอย่างเงี้ยราคาเดียวกัน
แต่ถ้าเกิดเราดูตามที่ที่อื่นนะคะ ของรองเท้าแบบนี้นะคะ
ซึ่งอย่างค่าราคาตัวนี้เป็นตามห้างก็150
150
แบบแพงราคามันก็มาก็ไล่ๆกันแต่ว่าเขาค่าที่หรือแผงเขาอาจจะแพงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะ ก็มาซื้อที่ตลาดจตุจักร2มีนบุรีได้เลยนะคะ นี่
รองเท้าส้นสูง
สวยมากอาจารย์
ตลาดมินมาแล้วมีร้านเดียวอยู่ร้านเดียวที่นี่ ไม่ถ้ารอบเช้าจะเจอที่นี่ ถ้ารอบเย็นจะตั้งบ่าย 3ถึง
อ๋อค่ะ
เจอข้างนอกใช่ไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชม
มีร้านที่อยู่ร้านเดียวที่สวยมากอย่างนี้ราคานี้มาตรฐานไม่เคยแพงกว่านี้จ้ะ
โอ้โอเคเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ครับ
69 บาท
69 บาททุกอย่าง
9 บาท โอ้ถูกเนาะ
ขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในนะคะของตลาดนัดจตุจักร Second มินบุรีค่ะ โซน Second
โซน2
แล้วสำหรับวันนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ มาริสาค่ะ
ตรงๆค่ะ
โอเว่นครับ เคนครับ
ฮะโมนากันไหมมากันไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เช้าเนี้ยอะไรก็ทำลายความสุขไม่ได้ ใหม่ Pepper Chicken McMuffin ไก่ pepper รสเยี่ยม ว้าว พร้อมแป้งมัฟฟินสูตรพิเศษ สุดคุ้มเพียง 45 บาทที่แมคโดนัลล์
17 11
หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ หนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ซันนี่เป็นฟรีแลนซ์ใหม่เป็นหมอ
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ 3 กันยายนเนี้ยน่าดูมากจริง
วันนี้เรามาดูกันว่าวัยรุ่นดื่มเอสแล้วเขาชอบกันขนาดไหน
รักเลยครับ
รักเนี่ยรักมากขนาดไหน
ก็ขนาด อยากอยู่กับเอสไปตลอดชีวิต เอสคือสิ่งที่ใช่ สำหรับผม
อย่าเวอร์ แค่บอกว่ารักก็เชื่อแล้ว ก็เอสโคล่าใครลองก็รักเวอร์ทั้งนั้น
ขอขอบคุณ บริษัทเซนจูรี่อาร์จำกัดที่ปรึกษาทางด้านการเงินการลงทุน บริษัท IPM Technovation จำกัด ผู้ติดตั้งกล้องวงจรปิดชั้นนำมากกว่า 20 ปี ชะเอมเวดดิ้งแอนด์ออร์แกไนเซอร์ ร้านอาหารครัวฟ้าลั่น เสื้อผ้าเด็กมารีนา
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ
โชว์ไลฟ์ไฟแล้วนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมอยากติดตามพวกเราอีกนะครับ ก็รับชมได้ทางช่องทางข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายบาย